จ๊ะเอ๋สามสีมาเฝ้าน้องนอนเหรอลูก โอ้ยสามสีก็มาเฝ้าน้องนอน นอนซะนะพี่จะกล่อมหนูเอง หลับแล้วสามสีมาเฝ้าน้องนอนทุกจ้ะ อยากนอนกับเขาเหรอสามสี โอ้ย นี่ เจ้าปานเขานอนอยู่ในนี่ สามสีก็มาเฝ้า อยากนอนกับเขาละสิ อยากนอนกับเขาเหรอสามสี วันนี้สามสีตามเจ้าลายปานมาถึงนี่เลยจ้ะ เขาหาที่นอนเขาเข้ามานอนในห้องเก็บของ เจ้าดำหายไปไหนเนาะ เจ้าดำหายไป แต่สามสีมาแทน หนูอยากนอนในตะกร้า นี่ตะกร้าหนึ่ง นี่หนูมานอนตะกร้านี้มา ตามหาเจ้าดำก่อนเจ้าดำไปไหน ดำไม่เห็น โอ้ยหน้าไปโดนอะไรมา ทุกคนเขาคงจะโดนกัดหน้าเขาโดนมีแผลอยู่หน้าโดนข่วนแน่เลย น่าสงสาร โดนกัดมาเหรือลูก หือ หน้าหนูโดนข่วนน่ะ หน้าเขาโดนข่วนจ้ะทุกคน หน้าเป็นแผลหน้าโดนข่วน เขากัดแน่เลย เสียงเครื่องปั๊มน้ำจ้ะ ไปไหน สามสีจะไปไหน กระโดดลงมาแล้วตกใจเสียงเครื่องปั๊มน้ำ ตามมาจากสวนมาอยู่ที่ ห้องเก็บของจ้ะทุกคน แต่ก่อนอยู่สวนตอนนี้ขยับเข้ามาฝนตกเขาไม่มีที่หลบฝนเขาเลยตามมาที่ห้องเก็บของ หนูชื่อสามสีจ้า สามสีนี่ก็ไม่ให้จับนะคะ แต่ก็ตามเฝ้าเขาชอบเดินตาม ตามเข้ามาในห้องเก็บของเลย ฝนตกหนักเขาเลยมาหลบฝนในห้องเก็บของจ้ะ เป็นแมวจรแมวจาก ที่ไหนไม่รู้มาอยู่ในสวน แล้วก็ตามยายทิพย์มาที่ทำงานนี่เลยมาที่ห้องเก็บของนี่เลย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยโลกหนูชื่อสามสีจ้า บอกสิเขาเป็นแมวสามสีจ้ะทุกคน หลับสบายเลย โอ้ยโดนเขากัดมา ไปทำงานก่อนนะ ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยมาส่องดูที่แท้มานอนอยู่ในนี่เอง ไปทำงานแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า